นาทีระทึกคลิปไวรัลที่บีบหัวใจคนทั้งโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศโรมาเนีย คุณพ่อได้พาลูกน้อยวัย 2 ขวบเดินเล่นที่สนามเด็กเล่น แล้วก็ปล่อยน้องเดินเล่นเองตามปกติอย่างทุกๆวัน จู่ๆได้ยินเสียงลูกร้องขอความช่วยเหลือ แต่เดินหายังไงก็หาไม่เจอ เสียงเหมือนน้องร้องอยู่ไกลๆ ในที่สุดคุณพ่อก็ได้เดินไปเจอหลุมลึกกว่า 10 เมตร จึงได้รู้ว่าลูกน้อยตกลงไปในหลุมลึก ทีมกู้ภัยและทีมช่วยเหลือพยายามช่วยน้องอย่างเต็มที่ ทั้งขุดดินและเติมออกซิเจนลงไปในหลุม จนเวลาผ่านไปกว่า 11 ชั่วโมง ยังไม่สามารถช่วยน้องออกมาได้ เสียงน้องเนี่ยก็เบาลงทุกที ความหวังเริ่มริบหรี่ พ่อแม่ของน้องเนี่ยเริ่มใจสลาย เพราะว่าน้องติดอยู่ในหลุมนานเกินไป และไม่มีทีท่าว่าจะช่วยน้องออกมาได้ จนมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเป็กคานู เขาบอกกับทีมกู้ภัยว่าเขาสามารถช่วยน้อง 2 ขวบออกมาได้ เขาเสนอตัวว่าให้หย่อนตัวเขาลงไปในหลุม แล้วก็อุ้มน้องกลับขึ้นมา กู้ภัยลังเลที่จะส่งตัวเป็กคานูลงไป เพราะว่าวิธีนี้ค่อนข้างเสี่ยงมากๆ แต่เวลาเหลือไม่มากแล้ว สุดท้ายกู้ภัยได้ใช้เข็มขัดรัดตัวเป็กคานู แล้วโยงกับเชือกที่มัดขาเพื่อหย่อนหัวเด็กชายลงไป ทุกคนในเหตุการณ์ต่างตกอยู่ในบรรยากาศที่อึดอัดและลุ้นไปพร้อมๆกัน และในที่สุดเป็กคานูก็สามารถช่วยน้อง 2 ขวบออกมาได้อย่างปลอดภัย คนทั่วโลกต่างยกย่องว่าเป็กคานูเป็นฮีโร่ตัวน้อยวัยเพียง 14 ปี